สวัสดีจ้า ป้านุชจะพามาดูมะม่วงนะคะทุกคนจ้า อันนี้พันธุ์อะไรเนาะป้าก็ลืมชื่อซะแล้ว ตอนที่ซื้อมาก็จำได้อยู่เนี่ย ที่มันลูกใหญ่ๆ เขาเรียกอะไรดำๆอะไรก็ไม่รู้เนาะจำไม่ได้ <laughs> ขอโทษที เนี่ย ที่ป้าแต่งกิ่งนะคะทุกคน ป้าตัดยอดที่เขากำลังจะแตกอยู่ข้างๆนะคะตัดให้ล้อมรอบเลยนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังจะออกดอกนะคะทุกคนจ๋า ดูนะคะ ออกดอกเต็มต้นเลยนะคะ อันนี้คือวิธีของป้านุชนะจ๊ะทุกคน ป้าไม่รู้นะบางคนเขาก็ทำไม่เหมือนป้าเนาะแต่ป้าทำสวน ป้าก็จะทำแบบเข้าไปดูใน YouTube เมื่องอะไรเมื่องศึกษาแล้วก็ไปเรียนตาม ที่เขาทำเกษตรเนาะ ป้าก็ตามอย่างเขามา เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนจ้านี่ ดกนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังให้น้ำเลยนะคะ ป้านุชให้น้ำด้วยน้ำหยดนะคะทุกคน มารีวิวให้ดูนะคะทุกคนจ้า ไม่ใช่ต้นเดียวนะคะ ต้นนี้ก็กำลังออกนะคะทุกคนเนี่ย แต่งสาวให้เขาแล้วเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ปีกายนี่ลูกไม่ดกนะ ปีนี้ต้องจัดให้สักหน่อย แต่งสาวให้ เขาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่ต้นหนึ่ง นะคะนน มะม่วงเยอะเหมือนกันเนาะ ป้านุชก็ทำหลายต้นอยู่ แฟนเขาก็มาช่วย ดึงน้ำนะคะ เสื้อก็ไม่ใส่เนาะป้าไม่กล้าออก YouTube นะ เขาไม่ได้ใส่เสื้อ กลัวจะติดลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่รู้ ป้านุชก็กลัวไปก่อนเนาะว่าเสื้อไม่ใส่นี่ เขาร้อนอ่ะเขาเป็นคนขี้ร้อนเสื้อไม่ใส่ป้าก็กลัวจะติดลิขสิทธิ์เหมือนกันนะป้าไม่รู้นะตรงนี้ป้าไม่เคย <laughs> ต้องขออภัยนะคะแกยืนอยู่นั่นนะคะทุกคนจะไม่เห็นตัวเนาะเดี๋ยวนิดนึงเห็นขานะคะทุกคนเนี่ย <laughs> ไม่ให้ดู ไม่สุภาพเนาะ ต้องให้สุภาพ เฮ้ย ภูมิใจนะคะมะม่วงกำลังออกช่อแบบเนี้ยย้ายเรื่องแล้ว <laughs> ป้านุชภูมิใจมากค่ะทุกคนจ๋าเห็นมะม่วงแบบนี้เนาะ ภูมิใจในตัวเองนะคะทุกคน ตัดแต่งกิ่งสาวแล้ว เขาออกมาดกแบบนี้ แบบนี้อาจจะติดหมดทุกช่อนะคะเดี๋ยวป้านุชจะไปจ้างเขามาขีดยาเนาะ ขีดเองไม่ไหวหรอกป้า ป้านุชเหนื่อยแล้วก็ขีดเองไม่ได้พยาเหม็นมาก เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูขนุนอีกนะคะ นอนมันเจาะยอดเนาะ แล้วก็เจาะลูก ต้องใช้ยาแรงมาก เดี๋ยวจะพาไปดูขนุนอีกนะคะทุกคน เมื่อวานป้าก็ตัดทิ้งไปตั้งหลายลูกเนาะ บางคนก็อยากเอาไปต้มก็ให้เขาไปฟรีๆป้าไม่ห่วงนะ ตัดให้เขาไปกินเลยไปยำไปอะไรก็ไปแกงเลียงป้าไม่ว่าเลย ไม่ว่ากันเนาะขนาดเขาตัดยอดลูกอ่อนๆไปขายก็ยังตัดได้นะป้าไม่ห่วงนะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้ตัดออกตัดออกเพราะว่าเขาดกไง เดี๋ยวป้าจะพาไปดูขนุนอีกนะคะทุกคนจ๋า อันนี้ดูมะม่วงแบบป้านุชทำสาวให้เขาแล้วก็ตัดกิ่งตัดกิ่งข้างๆข้างๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยเขาจะโล้นแบบนี้นะขั้นแรกอะนะคะทุกคนจ๋าแต่มาเขาก็จะมียอดน้อยๆน้อยๆน้อยๆแบบเนี้ย แล้วเขาก็แตกมาอย่างนี้เลยเนี่ย ไม่นานเท่าไหร่เองเนี่ยประมาณสัก2 อาทิตย์เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูขนุนนะคะทุกคนจ๋า อันนี้ก็เป็นขนุนนะคะ เนี่ยป้าตัดออกไปหลายลูกแล้วนะคะทุกคน ลูกเขาก็จะประมาณนี้ นี่ยังน้อยอยู่นะคะ ป้าก็กลัวเนาะว่ากลัวเขาจะหักป้าก็ตัดออกตัดออกเนี่ยลูกเขา ตัดออกก็แจกชาวบ้านกินนะ ป้าไม่ห่วงเนาะเนี่ย ถ้าเขาเน่าหรือว่าเขามีแผลนิดๆหน่อยๆป้าจะตัดทิ้งหมดเลยนะคะทุกคนจ้า ไม่เอาไว้นะคะ มันจะเจาะหนอนเจาะป้าก็ตัดทิ้งนะคะทุกคน วันนี้ก็มาให้น้ำด้วยพร้อมกันแล้วก็ตัดกิ่งไปพร้อม ป้านุช ต้องทำแบบนี้ทุกครั้ง ตัดสาเขาทิ้งนะคะ เนี่ย ลูกต้นนี้ก็ลูกกำลังน้อยๆไม่รู้ว่าจะมีหนอนหรือเปล่าในต้นนี้ มันรู้สึกหนอนจะลงนะคะทุกคนจ๋าดูนะ ถ้าหนอนลงอย่างนี้นะคะ ต้องเอายามาขีดเลยถ้าไม่หยุดเราจะต้องตัดทิ้งเลยนะคะทุกคนเสียดายก็เสียดายเนาะทำไงได้ เนี่ยลูกสวยมากเลย มีรู้สึกหนอนจะลงลูกแล้วแหละ กินยอดกินอะไรเนี่ยหนอนดกหนอนเยอะมากอะ่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งนะคะ ทุกคนจ๋าดูกิ่งก้านดูไม่สวยไม่งามเลย ถ้าต้นไหนแต่งตัดกิ่งแล้วนะมันจะสวย ป้าก็ไล่ตัดมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ค่อยๆทำไปเนาะ คนอื่นทำก็ไม่ถูกใจป้านุชก็ทำเองนะคะ สวนของป้าเอง ทุกอย่างก็ของป้าเองหมด มีแต่ค่ะให้เขาดูแลให้ เท่านั้นเองนะคะ ทุกคนจ๋า เนี่ย นู่นฝรั่ง เมื่อวานก่อนพี่ชายมา เมื่อวานก่อนพี่ชายมาเนาะ ก็เด็ดไปให้เยอะแยะเลย ตอนนี้ไม่มีใครห่อแล้วเนี่ย ไม่มีใครห่อแล้ว ดูนะคะทุกคน ลูกหลานไม่อยากห่อแล้วมั้ง บอกให้มาห่อก็ไม่เห็นมากันไม่ช่วยป้าเลย แต่เขาก็ช่วยรดน้ำอยู่นะคะ ทุกคนจ๋า เนี่ยรอยเขาแกะไปเขาก็ไม่เอาถุงออกให้ป้านะคะ ดูนะคะ นี่ นี่ <laughs> ลูกอวบๆเลยนะคะ เขาก็จะอวบแบบนี้ทุกต้นแหละ ชิมจูนะคะ ทุกคนพัน ลูกนี้ก็ขาวขาวนะคะ ทุกคนพาดูก่อน ดูนี่ลูกนี้นี่ ลูกใหญ่มากอะดูสิเดี๋ยวจะให้ลูกหลานไปตัด ตัดไปกินไม่ไหวแล้วอะเต็มกระแป๋ง ไม่มีคนกิน เดี๋ยวจะเอาไปขายหน้าบ้านเนาะ หลายต้นอะ เดี๋ยวเอาไปห้อยขาย ถุงละ5 บาท10 บาทก็ยังดีนะคะ ทุกคนจ๋า ทำไปเนาะ นู่นแฟนเขาไปรดน้ำหน่อไม้ ติดเครื่องปั๊มกัน ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ป้านุชด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตาม คลิปของป้านะคะ ทุกคนจ๋า ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า